โอเคครับ เข้ามาสู่ Big Match ของวันนี้นะครับทีม Secret พบกับ
一心一心一上一上，
Nigma นะ ในรอบ Playoff สายล่างนะครับ รายการ ESL One Birmingham 2020 ออนไลน์นะ
一 心一心一上一上。
ใครแพ้ตกรอบนะครับ และเป็นทีมใหญ่ 2 ทีมมาเจอกันด้วย แต่ว่าทำไมคะแนนถึงเริ่มต้นด้วย 1-0 ล่ะ เพราะว่าเราอยู่กันในเกมที่ 2 แล้วครับ และเกมที่ 1 หายไปไหน Nigma มาแข่งไม่ทันนะครับ เห็นบอกว่าเพราะว่า GH มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามกฎแล้วก็คือถูกปรับแพ้บาย เพราะว่ามาช้าไปเกิน 20 นาทีนะครับ ดังนั้นที่ทำให้ทีม Secret นั้นชนะไปอย่าง Easy โดยที่ไม่ต้องออกแรงจิบกาแฟจิบชา นั่งรอดูความทุรนทุรายของ Nigma นำไปก่อน 1-0 เมื่อกี้ระหว่างที่เรารอเกมกันเนี่ย เราได้คุยกับคนดูในช่องแชทที่ดูสดนะว่า วันนี้คุณลองเดากันว่า Nigma จะเล่นแผนอะไร เขาจะเล่นแผนกลางเกม แล้ว Secret ก็เล่น late game หรือว่าจะเป็น Nigma 4 คนทำเกม 1 ฟาร์ม แล้ว Secret ก็จะเล่นให้ไวกว่า หรือจะเป็น Nigma Meepo ไปรับชมกันนะครับ Secret ได้ First Draft นะ มาเป็น Earth Shaker First Pick ของ YapzOr ตามด้วย Chen Puppey ซึ่งพวกคุณก็รู้กันว่า Chen Puppey เป็นยังไง YapzOr นายไม่มีสิทธิ์มาแย่งตังค์ Puppey Puppey จะไปฟาร์มให้ได้ Hemdo แล้วก็ Mekansm แล้วก็มาโถมกลางเกมใส่คุณ 15-25 นาทีนะครับ Nigma เป็น Witch Doctor นะ เอามา break chain creep chain ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เอามา anti meta พวกตัวยืนทั้งหลาย ตามด้วย Beast Master pick 2 ของ MC Secret Ban Phoenix Ban Viper First Phase เลย คือ Viper เนี่ย มี Nigma อยู่ทีมเดียวที่เล่นบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะ V5 นั่นเอง Mirana ของ GH แล้วก็ Necrophos ส่วน Nigma ครับแบนเป็น Queen of Pain นะ ตัวหลักที่ Secret ใช้ช่วงนี้เล่นได้หลายเลนหลายตำแหน่ง pick 2เป็นแบนไม่ใช่ pick 2แบน2เป็นแบน Lycan ของ Matumbaman Enchantress Puppey แล้วก็ Ember ตัว god ของ patch ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าทีม Secret เขาได้ First Pick ดังนั้นมีสิทธิ์มาก ๆ เลยที่ Ember จะหลุด ถ้าไม่คิดจะหยิบอะไรมา counter Ember ก็คือต้องแบนไปเลยจบหมดปัญหา Ban phase 2 Secret แบนเป็น Grimstroke นะ อันนี้เล่นกับ Beastmaster ได้ดีนะครับ ใส่น้ำหมึกเข้ามา stun หมู่ double Primal Roar คือ Witch Doctor มันเล่นได้ 2 ตำแหน่งนะ แต่สำหรับ Nigma นี่ผมไม่เห็น Nigma เล่น Witch Doctor sup 4นะ เห็นแต่ Witch Doctor sup 5ถ้าเป็น Secret นี่คือเล่นทั้ง 2 ตำแหน่งเลย ทั้ง sup 4และ sup 5แต่ว่าถ้าเป็น Witch Doctor เกมนี้เล่น sup 4เอามาแก้ Chen ได้อยู่ เว้นแต่ว่า Secret เขาจะเล่น Chen เอาไปเจาะนะ ตอนนี้มี Lone Druid ของมัทุมาแมนหลุดอยู่ ตัวที่เป็นอาวุธรับ อาวุธรับนี่คืออะไร อ๋อใช่ใช่มันได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งอาวุธรับแบบรับ Secret อะแล้วก็เป็นรับก็คือรับมือรับตีนด้วย เกมนี้ Secret ยังเล่น draft สไตล์แบบพวกลูน่าได้ด้วยเหมือนกัน ไอ้ Nigma ก็น่าเล่นนะสำหรับลูน่านะครับเพราะ Beastmaster ลูน่าเล่นได้ และเกมนี้เขาได้ last pick ด้วย ถ้าไม่ระวังมีโป้เขาอาจจะเล่นลูน่ามีโป้ได้อยู่ น่าจะเป็นตัวหนีสักตัวหนึ่งนะ เพราะว่าแบน Kunkka ไป ว้าว นั่นไง ตัวหนี IO ของ GH ครับ หลาย ๆ ทีมเนี่ย เลือกที่จะแบนเวลาเจอ Nigma นะ จะแบนตัว GH กัน แต่ในสล็อตวันนี้ของทีม Secret ถือว่าแบนแปลก คือปกติถ้าเราดูเนี่ย เจอ Nigma จะแบน IO GH แบน MC Nature Prophet เขาน่าจะเล่นอะไร IO Gyro IO Luna ประมาณนี้ คือ Kunkka เนี่ยไม่ใช่แค่เอามาจับตัวนี้อย่างเดียว แต่มันมีเรือประคองทีมด้วย และเกมนี้ของ Secret มันมี Chen double heal ใน teamfight นะครับ และ Secret ก็หยิบ Winter Wyvern มา counter IO มีสิทธิ์ที่จะโยก Earth Shake ไป offlane ได้ และเอา Wyvern ไปเล่นตำแหน่ง sup 4แทน คือปกติเนี่ย ในสล็อตตรงนี้มันดูมันจะปลอดภัยแล้ว เพราะ Nigma เห็นแล้วว่าเออ Earthshaker sup 4 Chen sup 5แปลว่าไม่มีพวก sup counter IO แล้ว มันกลายเป็นว่า Secret มันโยกเอา Wyvern มา แล้วมันอาจจะเป็น Wyvern offlane หรือ sup 4ก็ได้ มันต้องดูก่อนว่าไอเลน Nigma มันเป็น carry อะไร match up อะไรดีกว่ากัน นอกจากว่ามันจะเคาน์เตอร์คู่ IO แล้วมันยังเคาน์เตอร์มีโป้ไปในขณะเดียวกันด้วย เรียกได้ว่า pick Wyvern ตรงเนี้ย ดักหมดเลย ถ้าให้ไปมากกว่านั้นอีกก็คือ Beastmaster ดันพร้อมกับ Summon ใช่ไหม ต้องใช้ตัว wave clear Chen Earthshake ไม่มี wave clear แบบ Splinter Blast Wyvern ฉะนั้น Wyvern ตอนนี้คือ ชะลอการดัน Beastmaster counter คู่หู IO ดักทางมีโป้ และ Nigma ครับหยิบมาเป็น Slark ตัวอัปมงคล แห่งเดือนพฤษภาคม ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนมิถุนาแล้วก็ตาม และ Nigma ก็เล่นเป็น IO Slark นั่นเองนะ เอา IO มาชู Slark นะครับ แต่ lane phase น่าจะผ่านสบายนะ ด้วยความที่มันมี IO เลี้ยงอะ ปกติ Slark มันแบบไม่เก่งเลนอะพอมี IO มามันน่าจะดีอยู่ ทำให้ผ่านเลนได้ ยืนใน fight ได้นานขึ้น แต่ว่า damage อะพอหรือเปล่า ว้าว Leshrac หยิบ มา counter Slark ครับ Slark PL ไม่ชอบ Leshrac ช่วง 15 นาที เพราะว่ามันยืนใน fight ไม่ได้ Slark มันต้องการอะไรมากกว่า Driftblade 1ชิ้น หรือว่า item หลัก 1 ชิ้น มันต้องการประมาณ 2 ชิ้น เพื่อจะมายืนสู้กับ Pulse Nova Leshrac นั่นเท่ากับว่า Secret ในเกมเนี้ยคือมันเคาน์เตอร์ยับยับเลย บวกกับมันต้องการจะไถบ้านช่วงกลางเกมด้วย Leshrac มันมีเลเวลมันเดินไป edit ไถบ้านได้ Chen มันพา creep มาออรวมกัน นี่คือ draft ตัวยืนไง Leshrac Chen เอาละครับ ดูจากสภาพตรงนี้แล้วคือ Nigma ดูเล่นยาก ดังนั้นเราต้องฝากความหวังไว้กับใคร Nigma Pink last pick แบนสุดท้ายแบน Troll Warlord ตัว ของมาตูมาแมน และ Troll กับ Chen คู่กันนี่ lane phase ก็ผ่านอีก ถ้าเขาอยากจะโฟกัสกลางเกมเขายังมี Lone Druid อยู่นะ ทำ Deso ได้ดัน tower ไม่งั้นก็ไปนู่นเลยฮีโร่ที่แบบ เคาน์เตอร์ Slark ได้ Bloodseeker เล่นไว Phantom Lancer Secret แบนเป็น Walker V5 นะครับ ว้าว มันจะ counter pick ไปไหนเนี่ย โอ้โห เป็นเคาน์เตอร์แบบต่อยยับเลยอะ เหมือนจับหน้าคุโรกี้มาแล้วต่อยรัวๆ ตั้งแต่ pick ที่3เป็นต้นไปอะ แม่งต่อยด้วยทุกอย่างที่เคาน์เตอร์ได้อะ Batrider เอา Batrider มาไถ ตอนนี้มันกลายเป็น 4 คนทำเกม 1 ฟาร์ม อย่างแท้จริง สำหรับ Nigma นะ แล้วตัวแบกคนนั้นน่ะคือ Slark เดือนที่แล้วมี win rate แค่1ใน3จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า และเป็น Wyvern sup 4ครับ Earthshaker offlane ด้วยความที่ Earthshaker เนี่ย ถ้าทำ stat strength มามันยืนเลนได้นะ มันมี Enchant Totem หวดพวกฮีโร่ carry สวนกลับไปได้ด้วย แล้วเดี๋ยวดีไม่ดีมาตามสูตรไซ Earthshaker offlane ขึ้นอะไร Necronomicon คือเกมนี้ต้องการมาก ๆ เลยต้องการ space ให้กับ Slark มาก ๆ อย่างน้อยก็คือประมาณสัก 25 นาทีอะ มันถึงจะได้แบบ God เข้ามาใน teamfight ได้ และนี่คือเกมตัดสินของ Nigma ครับ
你行你行你上你上。
ในทัวร์นี้ Secret มาเล่นแมตช์นี้เหมือน Best of 3 แต่ Nigma เนี่ยเล่นแบบ Best of 1 มาถึงปุ๊บก็คือ 1-0 ไปแล้วอะ โอเคครับ เข้าสู่เกมที่ 2 ไม่มีเกมที่ 1 อย่างที่บอกไปนะ เพราะว่า GH มาช้าแพ้บายนะครับ ทางด้านของทีม Secret ครับนำอยู่ 1-0 อยู่ Radiant นะ พบกับ Nigma อยู่เดได Nigma จะเอาตัวรอดจากเกมนี้ ไปได้นานแค่ไหน และจะพลิกกลับมาชนะได้ไหม หลังจากที่ Slark มีของแล้ว รอรับชมกัน มาตูแมน Bloodseeker carry นะ ใส่ Earth Shake offlane นะครับ ส่วนนิชาเป็นเลอแชกเลนกลางเขาซื้อ stick รอเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เจอแบทไรเดอร์เลนกลางของ V5 นะครับ V5 เปิดเซกแมสมาเอา mana regen ส่วนยับซอเปิดมาเป็นบูทนะ แต่ว่าพลังความสามารถตีแรกของไวเวิร์นอ่ะมันแย่มากๆเลย ต้องใช้ spell trade เอา ส่วนด้านล่างเป็น MC บลัคเคอร์นะครับ เปิดมาบวกเกราะ คุโรกี้ก็เป็นพวกไอเทมฟื้นฟูเข้าเลนนะ เขาเอาคุโรกี้มาเล่นเลนไกลเพราะว่า ต้องเอา IO เล่นคู่กับ carry แค่นั้นเลย ปั๊ปปี้เปิดไปอะไรเป็น Headdress regen เลือดนะ มาถึงปุ๊บอัพ Arctic Burn มาเผาเลือดครับผม แจก Arctic Burn กันไป GH วิ่งมาเก็บ Bounty Rune ได้แล้วเทเตอร์หนี แต่ไซยังมีฟิชเชอร์อยู่นะ ฟิชเชอร์โดน 2 และเอา First Blood มาซะดีๆ GH กด Faerie Fire มาก่อนครับ ขาดไป 2 ฮิตตรงนี้ Miracle อ่ะ รอรับ GH อยู่นะ อยู่ที่หน้าเลนนะครับ ให้ GH เขาลิงก์กลับมานะกลายเป็น Miracle ตีฟรีมาก แล้วได้ kill ยับซอไปครับทำเป็นเล่น นี่มันฟรีเกินไปแล้วเอ้ย นี่มัน 30 AGI แล้ว และ GH ก็ยังลิงก์หนีกลับไปอีก เอ้า ฟิชเชอร์ปิด kill ไปได้ครับผม แต่เป็น Miracle ได้ First Blood ก่อนนะ บ้าไปแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย 39 AGI แล้วมันมี Orb Venom ด้วยจิ้มยับเลย โอ้โห กลายเป็นว่าโฟกัส IO กันนานมากครับ แล้ว Slark ที่แบบเนียนๆนะ Essence Chip of Venom จิ้มยับ เปิดตัวมาก็แปลกๆแล้วสำหรับ top lane ส่วนปั๊ปปี้กับ TP กลับไปเลนล่างนะ อัพมาเป็นจับ creep นะครับ ช่วงต้นเขาว่าให้มัตตุมาแมนดูดเลเวลไปก่อน จะได้ขึ้นเลเวล 3 ไวกว่า MC นะ ขึ้นเลเวล 3 ไวกว่า MC ก็จะมีพลังในการกดดัน MC ก่อนที่ MC เขาจะ 3 ส่วนเลนกลางเจอทางด้าน V5 ไถไปครับ และข่าวนี้ตายกันรัวๆเลย Miracle ได้ top lane อีก1 kill ฮะ สภาพเลนบนนี่คือไม่น่าทำอะไร Slark ได้แล้วอะ Slark ได้ไป2 kill แล้วก้อนใหญ่มากเลยนะ Slark น่าจะผ่านเลนสบายๆ ไม่โดนขยี้เว้นแต่ว่าเลอแชกมีเลเวลแล้วจะขึ้นไปตบข้างบน อย่างในเลนอย่างเงี้ยเลอแชกเขาไม่มี combo ฆ่าแบทไรเดอร์อยู่แล้ว แต่แบทไรเดอร์มี combo ที่จะไถฆ่าได้ สภาพที่ดูจะดีที่สุดก็คือเลนนี้ละ เชนก็อัพจับ creep มานะครับ เพื่อแย่ง creep ของ MC นะ แย่งลูกหมู ส่วนคุโรกี้อัพมาเป็น heal เพื่อจะให้ lane phase MC เขาผ่านสบายๆด้วย ถ้าแบบเป็นตัวที่มีพลังโจมตี trade lane ได้ดีอะไรเงี้ย heal ของ Witch Doctor คือดีเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ skill แรกแต่ว่าแค่ตีธรรมดาสู้เอา มี heal แล้วดี แล้ว Miracle เกมนี้จะขึ้น Bracer ว่ะ อันนี้มาแปลกสำหรับ Slark เหมือนอยากจะซื้อ Bracer มาเพื่อรอสู้กับเอเลอร์แชกอะ ปกติพวก AGI carry มันก็ขึ้น Wraith Band อยู่แล้ว แต่ถ้ามันจะขึ้น Bracer นี่ก็คือเหตุผลประมาณนี้เลย Miracle level 3แล้วนะครับ แล้วเปิด Essence Shift level 2ด้วยนะดูไซยังเลเวล1อยู่เลย <laughs> ดู stat พออัพเลเวล2มันอยู่ครึ่งนาทีเลยนะ คือลองเข้าไปโดนตีสัก 2 ชุดอะ เลนก็สู้ลำบากแล้วครับ สกอร์ creep Slark ตอนนี้ 16/5 โดดจับเลยแล้วมี GH เร่ง Attack Speed กับ heal ให้ ไม่จำเป็นต้องฆ่า ขอแค่ดูด stat ไปเรื่อยๆก็พอ stat พอฆ่าเมื่อไหร่ก็ค่อยฆ่า นิชาเขาอัพเก็บ creep มาเดียวนะ Lightning Storm กับ Split Earth นาทีที่ 3 คุโรกี้ก็มาบล็อกแคมป์นะครับ ไม่ให้ปั๊ปปี้เขาจับ creep เล็กได้นะ ปั๊ปปี้ก็ไม่ได้สนใจ creep เล็กอะไรมาก แต่ว่าใช้ลูกหมูของ MC แทนครับ เอาลูกมาฆ่าพ่อนะอย่างเงี้ย มาตัวแมนตีไวขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่า MC เลือด low ครับผมคุโรกี้เลยต้องช่วย heal ตรงนี้กลางคาถาเลือดไปมี stun บราเบรกแป๊บหนึ่งแต่ว่ามาตัวแมนยังเดินเข้าไปตีต่อเพราะมันยิ่งตียิ่งตีไวมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะกลิ่นเลือดนั่นเองมาตัวแมนเอ้าเฮ้ยหันไปตีเคอเรียด้วยโอเคฆ่าฮีโร่จะฆ่าเคอเรียด้วยเหรอเนี่ยจะเอาสุดเลยว่ะ สุดท้ายต้อง TP กลับนะ แล้ว TP กลับบ้านยาวๆเลยครับเพราะเดี๋ยวตัวของเชนเขาพา warp เข้าเลนได้ เจอพลังพ่อและลูกนี่โดนหักหลังนะ Miracle top lane เกือบตายแต่ฟื้นเลือด มี IO ช่วยฟื้นให้ครับ เดี๋ยวรอทางด้าน Overcharge ด้านบนได้อีกหนึ่งศพแล้วนะ เป็น GH ได้ kill ครับรอบนี้ ส่วนคุโรกี้ก็ทำเหมือนเดิมมายืนบล็อกแคมป์เล็กนะ ลูกของ MC ก็คือลูกของปั๊ปปี้ในเกมนี้ คราวนี้เอา creep burn mana มาบ้าง top lane ไซน่าจะได้แค่เลเวลอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ สภาพคือทำอะไรเลน Slark ไม่ได้ rune 4 นาทีเป็น haste rune นะนิชาตัดไป สกอร์ creep เลนกลางเป็นไงบ้างเป็นเลอแชก ได้เปรียบอยู่เล็กน้อย แต่ตัวเลอแชกยังไม่มีขวดนะ ถือว่าไปตัดขวดแบรเดอร์เฉยๆ ถ้า Slark ขึ้น 6 แล้วก็สบายแล้วมี ulti regen เลือดตัวเอง แต่ว่าเวลาเลือดมันต่ำๆ Slark มันจะรีไม่ได้นะเกมนี้ เพราะว่ามี Bloodseeker เห็นใน map เนี่ยคือความเป็นเคาน์เตอร์ของ Bloodseeker ว่าทำไมมัน counter Slark Bounty rune จะมานะจากวอร์ดเห็นยับซอนะครับโยน Splinter Blast ไปจ่าย mana ฟรีครับยับซอไม่โดนอะไรเลยตรงนี้ช่วยฟิชเชอร์เบรกให้ยับซอเก็บ bounty rune แบบ สบายๆไป ด้านล่าง score creep พอๆกันนะ แต่เป็นมาตัวแมนนะครับที่สบายกว่าเล็กน้อย ได้ไป1 kill ด้วย ตอนนี้กลายเป็นว่า V5 ไม่ออกมาสู้ในเลนเลยนะ ไปฟาร์ม stack ไปฟาร์มป่าเลเวล6ละ แต่เลเวล6ครับเขาไม่เลือกที่จะ solo queue เลนกลางนะเขากำลังจะลงมาเล่นเลนล่างด้วย กลางกระถาเลือดไปมี perk ครับ แล้วอยู่ดีๆแบทไรเดอร์บินมาโดนคำสาปบวก stun แบทไรเดอร์โฟกัสที่ทางด้านมาตัวแมนแต่เปลี่ยนใจเปลี่ยนไปเอาปั๊ปปี้แทนเพราะกะว่าเดี๋ยวไถไฟธรรมดาข้ามมาตัวแมนกะจะโลภครับจะเอา2สุดท้ายได้แค่ตัวเดียวครับเป็นมาตัวแมนโดนไถไฟตายไปส่วนทางด้านปั๊ปปี้ TP ออก กลับเข้าเลนใหม่หนึ่งทีเลอแฉกเลเวลอะไรละเลอแฉก6ละแถมได้ rune ด้วย ได้ invis rune แต่ว่ารอขวดมาส่งเหรอ รอขวดมาส่งครับ เอ้ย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 โอเคตัดทัน ตัดทันครับผม V5 นิชามานา ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะยัง skill ด้านตรงกลางไม่ได้ส่วนข้างบนเป็นมิราเคิลได้ใส่อีกหนึ่งศพครับตอนนี้มิราเคิลได้ไป3 kill 1 assist แล้ว สบายเกินไปนะสำหรับสลาร์กตัวนี้ พลังสลาร์กน่าจะมาไว กว่าปกติสำหรับเกมนี้ ถ้านิชาจะเอาเลเวลไประเบิดเลนข้างก็ยังไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่มี mana พอจะใช้ที่จะไป fight นะ ตอนนี้ถ้า choice แบบ play safe สุดก็คือยืนฟาร์มเลนเฉยๆถ้าจะไปเล่นข้างนอกได้คือต้องมี mana พอจะไปเล่น ก็ stack creep ป่าไปครับฟาร์มเลนฟาร์มป่า Miracle level 6แล้วนะเดี๋ยวขึ้น Diffusal Blade ตามปกตินะครับ Bracer ก็มาขยายหลอดเลือดส่วนทัน V5 รออีก20 วินาที ultimate จะมา MC ทำ Necronomicon นะ และ Earthshaker ไปไหนละตอนนี้ใส่เป็น Earthshaker jungle ไปแล้วเรียบร้อยครับ แต่ด้วยความแปลกๆนะ Miracle ยังมีโดดไหมมีโดดครับขัด TP ยับซอไปได้ คือฝั่งนู้นเขาเริ่มงงๆแล้วเอ้ยมันหายไปจากเลนมันไปทำอะไรกันวะ เดินมาหาเจอยับซอนะส่วนไซนั้นกำลัง jungle อยู่ครับ Earthshaker jungle ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็น Earthshaker jungle คนนั้นก็ชื่อว่ามิดวันนะ เกมที่มิดวันเล่น Earthshaker mid lane อะ ที่สภาพมันแย่ๆหน่อย แต่มาเจอกองนี้ครับมันมี เลอแฉก stack เอาไว้นะนิชา stack เอาไว้แล้วใส่เคลียร์ไม่ได้แล้วเขาเห็นไซแล้วด้วย Miracle เป็น2 Bracer ครับแล้วกลายเป็นสลากวิ่งทำเกม มาไล่ดู stack นิชาก่อนแล้วแรปเจอร์ใส่มิราเคิล GH จะไม่มี relocate หนีฟิชเชอร์ไปครับพยายามจะโฟกัสมิราเคิลมิราเคิลกด Shadow Dance มาแล้วมี IO รีเลือดให้ครับนิชาตายไปก่อนมาตัวแมนพยายามจะไล่ตี IO ได้ IO GH มาส่วนมิราเคิลล่ะยืนตีแรกครับผมกับทางด้านของตัวใส่ตายไปอีกหนึ่งคนแล้วเป็นมิราเคิล double kill ส่วนมาตัวแมนนั้นเลือด low มากๆครับและฟื้นเลือดไม่ได้ครับเจอทางด้านของ V5 ไถน้ำมันตายไปอีกหนึ่งคนครับ1เสีย3ครับ Secret นะ อันนี้เป็นแบบหนักมากๆเลยนะ เอาว่ามันคือชนะเลนเดียวอะคือเลนล่างอะนอกนั้นคือแพ้หมดเลยโดยเฉพาะ Slark ดูเงิน Slark 602 ครับ score kill เรื่องเงินเกือบ 5,000 ใน 8 นาที ตรงนี้นิชาก็ไถไฟ solo queue ไปนะ ได้ อ้าว stun วืดด้วยโซน stun วืดว่ะ Flaming Lasso กระชากไถไฟนิชา misplay ครับผม พยายามจะไถระเบิดสู้กับ V5 แต่ V5 นั้นเลือดเยอะกว่าครับ ไถคืนครับ killing spree มิราเคิลบอกว่าขอเติม kill หน่อยไซตู้ ATM ประจำเกมนี้ไซโดนมิราเคิลเดินไล่ตีแบบชิวๆครับผม แล้วเป็น Wicked Six ของมิราเคิล702 ครับ ไซในเกมนี้กลายเป็น sup 3ไปแล้ว เพราะไอ้ trade ตอนต้นเกมเลยเว้ยที่ไป trade แล้วแบบมิราเคิลฟรีมากๆจนได้ first blood อ่ะมันคือเงินก้อนประมาณ2 kill เลยนะ ในช่วงต้นเกมอ่ะแล้วก็ไปพลาดตายหลังจากนั้นอีกคราวนี้คือไหลยาวเลย top lane ไปไรเดอร์ใกล้ได้ Boots of Travel แล้ว ส่วนเลอแชกก็ไม่สู้ครับ V5 level 9 นิชา level 7ทำได้แค่ฟาร์มซ่อมนะ หรือว่า pick off ตามพอสมควรคุโรกี้เดินมายึด เจอทางด้านของแรปเจอร์สวนมายึด outpost ได้นะ และคุโรกี้จ่ายทุกอย่างก่อนตายครับ ตัวเองยอมตายโดน Splinter Blast ตายไป V5 จะมา join fight อีก 4 วินาที ulti มาครับ ตรงนี้มาตัวแมนพยายามจะยึด outpost คืนแต่สุดท้ายแล้วยึดไม่ทันนะ กลายเป็น outpost รอบนี้เป็น Nigma ได้ไปหมดเลย แล้วมิราเคิลมาเจอกอง stack ของที่นิชา stack ไว้ด้วย GH มาวอร์ดลึกครับ คุมจุดฟาร์มด้านซ้ายนะ และ tower ด้านบนก็เสียไปแล้วด้วย Nigma นำถึง 4,000 โกครับ และ 4,000 โกนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไอหมอนี่ Slark เงิน 6,000 ใน 10 นาทีครับ โคตรพ่อโคตรแม่ over farm ใช้คำนี้เลย ราคานี้เลอแชกคือตัวปัญหาของ Slark ใช่ไหมในการยืนใน fight เขามี2 Bracer ขยายหลอดเลือดและต้านเวท อันนี้คือเขาจะยืนสู้กับตัวของเลอแชกได้ดีขึ้นนะ อ้าว มาแล้วครับ V5 ได้ double damage rune มาด้วย มาไถกันซียับซอ ไม่อยากใช้ ulti นะตอนแรกสุดท้ายก็ต้องใช้ครับ มันลึกเกินไปแล้วนะ Flaming Lasso ไถยับซอไปครับ solo queue ยับซอมารับตีนไปนะ ก็ถือว่าเพื่อนๆจะไม่โดนนะครับ อย่างเช่นมาทูมาแมนนิชาอะไรพวกเนี้ย จะไม่โดน Flaming Lasso และตามสไตล์ของทีม Secret เลยคือทีม Secret มันต้องแชร์ทรัพยากรกัน และเกมมันเสียเปรียบมากเลยนะ เจอ stun คำสาปและ Death Ward ครับมิราเคิลกับ GH ลงมา จัดการเพื่อนรักของเขามาทูมาแมนตรงนี้ฟิชเชอร์สวนไปโดน 3 แต่ว่า damage พอไหมนิชาไถได้ 1 คน แต่ว่ามิราเคิลกดเกินไปแล้วครับผม มันรีเลือดเรื่อยๆครับผมจาก IO และ relocate กลับไปครับแหม 803 ซื้อ Blade of Alacrity มาเพิ่ม Attack Speed ด้วยนะ แล้วได้ที่ Blade ใน 11 นาที บ้าไปแล้ว โอ้โห ไม่ต้องกลัวครับผม มี GH คอยช่วยขอดูดดูดอย่างเดียวฮิวเหรอฮิวเหรอขอดูดอย่างเดียวครับผม Miracle ตอนนี้ได้ไป 60 กว่า AG แล้ว GH Link เข้ามาหา พยายามจะเอาบัปปี้ต่อตรงนี้stun ช่วยแต่ว่า Miracle กด Shadow Dance รีเลือดและ GH กด Healing Salve เติมเลือดครับผม Miracle Godlike Diffusal Blade ยัดใส่ต่อ นี่ก็เลยจะแพ้ให้กับ Miracle คนเดียวเท่านั้น Beyond Godlike ใน 11 นาที นิชาพยายามจะดักแต่ว่า GH นั้นลิงก์หนีไปหาที่ Miracle ฮะนี่คือแพ้เพราะคนคนเดียวเลย แพ้เพราะ Slark god เกินไปและมี IO ลิงก์รีเลือดแบบหยุดไม่อยู่ คุณดูเงิน Slark ดิ คือเงินคนอื่นอ่ะมันพอๆกันอ่ะแต่ Slark มันรวยเกินไป 3,000 โกครับ มันคือ item ใหญ่ 1 ชิ้นช่วงกลางเกมกับอีก1 stat item มัน over มากๆตราบใดที่มี GH เพื่อนรักคอย save ให้เขามั่นใจมากที่ว่าจะ dive ได้อย่างเต็มที่ มีเสียง Rapture ว่ะ Rapture ใส่ V5 ครับ V5 ไปรับตีนแทน Miracle แล้ว แปลว่า Miracle ฟรีสิครับแบบนี้ ปั๊ปปี้โดน Miracle โดดเกาะอีก Beyond Godlike แบบต่อเนื่องครับ 11-04 มาแล้ว ulti มาแล้วนะ V5 ค่อยๆ พรมน้ำมันใส่ Flame Break ผลักกลับมาครับ แต่ว่ามีคาถาเลือดมาโซนเอาไว้เลยยังไม่เข้าไป Flaming Lasso แต่ตอนนี้แหละจะได้แล้ว move speed อย่างไว เตรียมตัวกระชากหนึ่งนิชานั่นเองกระชากไปลนไถไฟครับมาโพนี่โดนไฟไถตายไป ส่วน Miracle มาจับใส่ได้ตรงเลนกลาง 6-21 ครับ ใน 13 นาทีและเงินนำถึง 8,000 GG Call เลยครับ Secret ใน 13 นาทีฮะ <laughs> Secret รู้แล้วว่าไม่สามารถสร้างสู้กับ Slark ได้แล้วนะเกมนี้ Slark มันคือ key อะที่แบบว่าตัวหลักของ Nigma ในเกมนี้ใช่ไหมเขาต้องการให้ยืนสู้ใน fight ได้แล้วถึงจะสู้ได้ แต่เกมนี้ Slark รวยเกินไปในขณะที่ Secret อ่อนเกินไปมันเลยกลับกันเลยมันเลยกลายเป็นว่า Secret ได้ลองสู้ดูแล้ว แล้วก็รู้ว่า damage มันไม่พอจะเอา Slark ออกจาก fight เลยครับ Slark ตัวนี้ไม่ใช่แค่ว่ามันรวยแบบ over นะ แต่มันมี IO ลิงก์รีเลือดด้วย เลยกลายเป็นว่า Nigma ครับผม เอาตัวรอดใน match point นะ และกลับมาตีเสมอเป็น1-1 เกมนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะ Slark กับ IO ที่เลนบน เลน phase ผ่านสบายด้วยความสามารถ heal ของตัว IO และยังมี First Blood ที่ไปตกใส่ Miracle Miracle มี Orb of Venom มา trade lane อัพ Essence Shift Level 2 เจอกับ Earth Shake Earth Shake ที่เสียเปรียบอยู่แล้วเพราะโดน First Blood ไป มาเจอ Slark จิ้ม ดูดแตดดูดแตดดูดแตดไม่มีใครสู้ได้ คราวนี้เลนบนมันสบาย sup มันก็ต้องหนี ออกจากเลนไปทำอะไรไม่ได้แล้วไอไซก็ต้องหนีมาฟาร์มป่า Earthshaker ที่มาฟาร์มป่ายิ่งหนักเลยเพราะมันไม่มี Impact ถ้าเป็น offlane ตัวอื่นเนี่ยมันจะวิ่งไปตัด creep ไปฟาร์มป่าศัตรูได้เลยพวกนี้ คราวนี้เลนกลางเป็นนิชากับ V5 V5 ก็ดัน solo queue นิชาตั้งแต่ต้นเกม ก็ทำให้สภาพในเลนมันเปลี่ยนไปละ ส่วนเลนขวาโอเคเป็นเลนที่มีปัญหามากที่สุดเพราะว่าโดนเข้าไป1 kill แล้ว V5 ก็เอา เลเวล ที่มันสบายที่เลนกลาง มากระทืบเลนล่างให้ มันก็เลยถั่วๆไปว่าเออดีขึ้นว่ะ จากสภาพที่มันเละๆที่เลนล่าง ก็เลยดีขึ้นมาหน่อยแบบสูสี นะครับ แล้วสุดท้ายแล้ว Slark ก็รวยแบบ over มากๆเงินฉีกทุกคนคนอื่นเขาเพิ่งจะ 3,000 4,000 กัน Slark มัน 8,000 ละ เหมือนฮีโร่2ตัว จบไปสำหรับเกมที่2จะพูดว่าเกมแรกนะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะไปรอดูกันต่อในเกมสุดท้าย